สวัสดีจ้า พี่น้องชาวยูทูบทุกผู้ทุกคน มื้อนี้น้องใหม่ ไฟแรง ไฟแรง มาฝากเนื้อฝากตัวเด้อจ้า ช่องอัน ชอบกินชอบทำ ชาแนล เป็นน้องใหม่ไฟแรง ไฟแรงย้อนหยัง สมัครมื้อที่สอง หัวแต่สิลงคลิปมื้อที่สองนี่ล่ะ มื้อนี้ก็เอาไอ้หม้ออบลมร้อนมาอบกุ้งให้เบิ่ง มันสะดวกสบาย มันบ่แม่นหยังดอก ประหยัดเวลา แต่ว่าเปลืองไฟ ประหยัดถ่าน มือก็บ่ดำพร้อม เป็นจั่งใด เรียงกุ้งซะก่อน เรียงให้มันเต็มที่ ยัดเท่าใดยัดได้ยัดไปเลย ยัดไปมันเต็มที่ แต่กุ้งข้อยมันบ่ถึงโล กุ้งโตใหญ่ก็บ่มัก มักโตน้อย โตใหญ่หัวมันใหญ่ บ่มีไผกิน เสียดาย ข้อยก็บ่กินกุ้ง ได้มาแล้วก็มาล้างน้ำแล้วล่ะ ล้างน้ำหนึ่งแล้ว แต่บ่ได้ถ่าย ประหยัดเวลา เนี่ย แล้วเรียงแล้ว แล้วก็มาปิดฝา เสียบปลั๊กมาตั้งไฟบัดนี้ ตั้งไฟข้อยเอา เฮ็ดใหม่ๆ มันก็ปรับนั่นปรับนี่อยู่เนาะ เราก็บ่ทันได้รู้ว่าเราต้องใช้ไฟเท่าใด เวลาเท่าใด ข้อยเอา 150 กับ 30 นาที มื้อนี้กุ้งมันสุกเร็ว มันเหลืออีก 10 นาทีพู้น ปิดก่อน เป็นจั่งใดล่ะ เหลืองอุ้ยหุย เป็นตาแซ่บขนาด โอ้ย จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ คักๆๆๆ เบิ่งดูพู้นน่ะ ป๊าด ฟ้าวไปจัดมาเด้อหมู่เจ้าเด้อ ไปจัดมาเร็วๆ ช่วงนี้โปรโมชั่นอยู่นี่ อันนี้ 799 นี่ 899 ก็มี แต่มันสีมันขุ่น สีมันบ่ใส เอารุ่นสีใสนี่ล่ะ เฮาเหลียวเห็น น่ะ สุกแล้ว เปิดฝา เปิดฝาแล้วก็คีบ แนวคีบเขาก็มีมาให้ โอ้ย พู้นน่ะ เป็นตาจิ้มแจ่วดีเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งดู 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 คีบออกเทื่อละตัวอยู่หั่น โอ้ย จะแม่นบ่ทันใจฮ้ายนี่เนาะ ลูกก็หิว โอ้ เฮ็ดหยังก็ช้าๆ แต่ว่าหม้อก็ใหญ่เด้ โถใหญ่ มีตะแกรงสองชั้น อบไก่ได้สามโตพู้นน่ะวะ โตเดียวหั้นล่ะ ไก่ก็ได้ เอาโตพอเต็มโถนี่ก็พอแฮงแล้วไก่ กุ้งมาแล้วครับ กุ้งมาแล้วครับ มาเด้อ มากินกุ้งนำกันเด้อ บัดนี้แล้วละ แต่ว่าพยายามอย่าไปใกล้มันเด้อ หม้อนั่นน่ะ มันดาดนี่ตับ เจ็บโพงย้อนพู้นเด้หั่น เบิ่งดู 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 คีบไปละ คีบไปละ ซื้อมาก็บ่สมอยากดอก ลูกข้อยก็ได้ โอ้ย กินสองโตแม่อิ่มแล้ว อุตส่าห์ฮ้องพ่อมาแกะให้ ย้านบ่ทันลูกกินว่าซั้น อีเอื้อยก็กินหน่อยเดียว พู้น ไปสวดข้าวมันไก่พู้น โอ้ย นั่นแหละ ซื้อมาหลายอย่างหลาย